ก็ นั่งแล้วก็ เทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จุดธูป ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2547 บัญญัติให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นองค์กรซึ่งต้องปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ ในการดำเนินการทั้งปวง เพื่อเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การดำรงไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข กองบัญชาการตำรวจนครบาล ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงได้จัดทำโครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อฝึกอบรมวิทยากร ซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ให้พร้อมที่จะเป็นวิทยากรไปฝึกอบรมประชาชน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจต่างๆ เพื่อเป็นการเสริมสร้างวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากองค์กรต่างๆ อาทิเช่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำนักพระราชวัง
ปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ก็จะมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีนะครับ ที่พระองค์ท่าน ได้ประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆสำคัญมากมาย พวกเราทุกคน ก็คงได้เห็น และได้ประจักษ์ มาตลอดชีวิต ตั้งแต่พวกเราจำความได้ สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด สำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะการทำรงไว้ ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข เป็นสิ่งที่พวกเรา จะต้องตระหนัก และก็รักษาไว้ ด้วยเกียรติภูมิของตำรวจไทย ซึ่งเราก็ทำกันมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน เป็นที่ทราบกันดี ในห้วงระยะเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมา ประเทศชาติ มีความแตกแยก นะครับโดยเฉพาะในด้านแนวความคิด มีบุคคล ที่ไม่หวังดี นำสถาบัน ไปกล่าว ถึง ในสิ่งที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริง นะครับ เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทุกคน มารวมกันอยู่ณที่นี้ ก็ขอให้พวกเราได้ใช้ เวลา ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อนำความรู้ที่เราจะได้จากวิทยากร ซึ่งมีความรู้ และก็ทราบเรื่อง ความจริงต่างๆจะมาถ่ายทอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้พวกเราได้ทราบ นะครับ